ตัวนี้คือหม้อแปลงตัวเก่า หรือตัวเสื่อม ส่วนตัวนี้ก็คือหม้อแปลงตัวใหม่ วัดความต้านทาน ศูนย์โอห์ม ได้ ศูนย์จุดหก โอห์ม หมายความว่าวัดได้เท่าไหร่ต้องให้ลบ ศูนย์จุดหก โอห์ม ก็จะได้ค่าที่แท้จริงนั่นเอง อันนี้คือหม้อแปลงความถี่สูงของตัวที่ซื้อมาใหม่แกะกล่อง ผมจะเขียนเครื่องหมายถูกไว้ วัดขดความถี่สูงได้เท่าไหร่ สามร้อยสิบหนึ่งจุดแปด โอห์ม ตัวนี้ก็คือของที่เสื่อมแล้วที่วัดได้ สองพัน โวลต์ ส่วนตัวดีนี้วัดได้ประมาณ สามพัน โวลต์ วัดขดความถี่สูงได้ สองร้อยเก้าสิบหนึ่งจุดห้า โอห์ม โอห์มต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบ โอห์ม เอาตัวดีมาวัด ได้ ศูนย์จุดห้า โอห์ม อีกขด ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม ตัวเสื่อมที่ได้ สองพัน โวลต์ ศูนย์จุดหก โอห์ม ศูนย์จุดห้า โอห์ม อีกขด หนึ่งจุดสอง โอห์ม หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม ฝั่งนี้ของตัวเสื่อม สองพัน โวลต์ ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม และ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ฝั่งสี่ขานี้จะวัดได้เท่ากัน วัดได้เท่ากันทั้งหม้อแปลงตัวดีที่ทำไฟได้ สามพัน โวลต์ และหม้อแปลงตัวเสื่อมที่ทำไฟได้ สองพัน โวลต์ ส่วนด้านขดความถี่สูง ริมกับริม ตัวดีจะมีโอห์มสูงกว่าประมาณ ยี่สิบ โอห์ม วัดได้ประมาณ สามพัน โวลต์ วัดได้ สามพัน โวลต์ แสดงว่าหม้อแปลงความถี่สูงไม่ได้เสียครับ